สวัสดีครับท่านผู้ชมที่กำลังเรียนตัดผมนะครับ วันนี้ลุงจิตรได้อันเดอร์คัตนะครับ มาฝากท่านที่กำลังเรียนตัดผม วิธีทำก็เหมือนเดิมครับ เอาวิธีทำที่ไม่ยุ่งยากมาฝากกันนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็ตั้งหวีตรงแยกตัว วาย ดันไปด้านหลังนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีรอยแสกที่ชัดเจน จากนั้นก็เชื่อมเส้นไปเลยนะครับ ไปถึงด้านขวาเลยครับ เอาหวีแตะแล้วก็ดึงลงมาด้านล่างนะครับ เห็นไหมครับ แตะไว้แล้วก็ดึงลงมาด้านล่าง ก็จะมีรอยแสกที่ชัดเจน จากนั้นก็กิ๊บหนีบไว้ครับ ทำเหมือนกันครับซ้ายขวา พอไปถึงหางคิ้วด้านขวานะครับ ก็เราตั้งหวีตรงแยกตัว วาย เห็นไหมครับ แล้วดันไปด้านหลัง รอยแสกก็จะออกมานะครับ จากนั้นก็กิ๊บหนีบด้านบนไว้ นะครับ เก็บผมด้านบนไว้แล้วนะครับ จากนั้นก็จะมา สร้างกรอบทรงนะครับ อันนี้ทำเป็นเปิดข้างเลยนะครับ แต่ว่าไม่ต้องเอาขาวคือให้เราตัดความยาวออกนะครับ เป็นเหมือนเปิดข้างเลย ส่วนหน้าของใบหูนะครับ ส่วนหลังใบหูให้เราทำเป็นรองทรงสูงนะครับ กรอบทรงนี้คือกรอบทรงทำเป็นรองทรงสูงเลยนะครับ ส่วนหน้าของใบหูเปิดเป็น ทรงเปิดข้างเลยนะครับ เอาเลยมุมผมขึ้นไปเกือบถึงแยกตัววายเลยนะครับ สร้างกรอบทรงให้เป็นรองทรงสูงเลย ด้านหลังใบหู ท้ายทอยก็เหมือนกันครับ ท้ายทอยก็ สร้างกรอบทรงให้เลยกลางใบหูขึ้นไปเลยนะครับ เป็นรองทรงสูงเลยนะครับ ซ้ายขวาทำเหมือนกันนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ทำให้ดูหมดเพราะว่ามัน มืดมัวนะครับ จังหวะไม่ดี นะครับ มืดมัวไหนดูไม่ได้ก็ตัดออกไปเลยนะครับ แต่วิธีทำก็ทำเหมือนกันครับ เปิดข้างนะครับ วิธีขึ้นกรอบทรงก็ทำเป็นเปิดข้าง ส่วนหน้าของใบหูนะครับ ไถให้สูงขึ้นไปเลย แต่ว่าเราไม่ต้องเอาขาวนะครับ แล้วก็เชื่อมกรอบทรงไปหลังใบหูทำเป็นรองทรงสูงเลย จากนั้นนะครับให้เราใช้ฟันรองเบอร์หนึ่งนะครับ ให้ปรับ คันโยกไปด้านหน้าให้ชิดเลยนะครับ แล้วใส่ฟันรองเบอร์หนึ่ง จากนั้นก็ไถแนบตีนผมจาก ตรงจรเลยนะครับ ไถขึ้นไปพอไปถึงมุมผมแล้วให้เรา ยกฟันปัตเตอร์เลียนขึ้นนะครับ ก็จะได้ความขาวประมาณ รองทรงกลางนะครับ เห็นไหมครับ เป็นรองทรงกลางมาเลยความขาวนะครับ ส่วนกรอบทรงก็เหมือนเดิมครับ ส่วนหน้าของใบหูก็เกือบถึงแยกตัววายเลยนะครับ คือเป็นทรงเปิดข้าง แต่ว่าจะไม่ขาวนะครับ จะขาวเฉพาะ ตีนผมขึ้นไปหามุมผมนะครับ ความขาวก็อยู่ประมาณรองทรงกลางนะครับ ก็ให้เราเก็บตีนผมมาเรื่อยๆนะครับด้านท้ายทอยก็ ความขาวก็ เกือบถึงกลางใบหูเลยนะครับเกือบถึงตรงกลางเลยจากนั้นก็เฉือนยกฟันขึ้นไปชนขอบด้านบน ที่เราขึ้นกรอบทรงไว้ที่เป็นรองทรงสูงใช่ไหมครับ ให้เราความขาวประมาณรองทรงกลางนะครับแล้วเฉือนขึ้นไปชนขอบด้านบนเลยนะครับ อ่ามันก็จะเป็นรองทรงกลางความขาวนะครับจากนั้นก็มาใช้กรรไกรฟันปลาซอย ซอยกลับ ตามรอยเดิมเลยนะครับ ตรงไหนที่หนาๆตรงไหนที่ผมเป็นกระจุกนะครับส่วนด้านท้ายทอยนะครับซอยเฉพาะขอบนะครับอันนี้ ต้องการไว้ให้ทุยหน่อยนะครับแล้วก็ซอยเฉพาะตรงขอบที่เราขึ้นกรอบทรงไว้ เราก็เก็บขอบมาเรื่อยเลยนะครับซอยเก็บขอบมาเลย หลังจากที่เราซอยแล้วใช่ไหมครับซอยด้วยกรรไกรฟันปลาแล้วมันก็จะมีเส้นผมชี้ออกมาเลยนะครับ แล้วก็เราก็ใช้ปัตตาเลี่ยนนะครับมาเก็บปลายผมออก ตรงไหนที่ผมชี้นะครับแล้วก็ใช้ ปัตตาเลี่ยนมาเก็บออกเลยนะครับใช้เกาออกแล้วก็ดูในกระจกไปตรงไหนที่ไม่เรียบร้อยก็ทำย้ำๆนะครับ ค่อยๆแต่งค่อยๆเล็มไปครับ จนกว่าว่ามันจะดูดีนะครับแล้วก็ถามลูกค้าเขาชอบไหมนะครับก็คุยกันก็แค่นี้เองนะครับอาชีพเราทำให้ถูกใจลูกค้านะครับงานเราก็จบ เรามองว่าดูดีแล้วนะครับก็ถามลูกค้าเขาชอบไหมนะครับ เขาชอบก็ชอบเลยถ้าเขาไม่ชอบไม่ชอบตรงไหนก็ทำตามที่เขาต้องการนะครับ หลังจากที่ใช้ กรรไกรฟันปลานะครับ เก็บขอบมาแล้วผมก็จะมาเก็บตีนผมอีกครั้งหนึ่งนะด้วยหวีเล็กนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับ ยังไม่ถนัดหวีเล็กก็ใช้ ฟันรองเบอร์ ศูนย์จุดห้า นะครับเก็บเฉพาะตีนผมนะครับตอน อันนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายของเก็บรายละเอียดตีนผมนะครับให้ท่านนะครับ ถ่ายย้ำๆเฉพาะตีนผมแนบตีนผมขึ้นไปแล้วเฉือนเลยนะครับ ไม่ต้องไปถึงมุมผมนะครับ อันนี้คือเราเก็บเฉพาะตีนผม ก็ใช้มุมปัตเตอร์เลียนนะครับแล้วไถเฉือนๆขึ้นไปแต่นิดเดียวแต่เฉพาะตีนผมเท่านั้นนะครับ อันนี้เป็นวิธีเก็บรายละเอียดตีนผมเห็นไหมครับเก็บเฉพาะตีนผมเท่านั้น สำหรับท่านที่ใช้ฟันรองเบอร์ ศูนย์จุดห้า ก็แตะตีนผมแล้วก็สะบัดขึ้นนะครับสะบัดขึ้น แล้วก็ถอยมาดูนะครับตัวตรงไหนที่ไม่เรียบร้อยก็ทำเหมือนเดิมทำย้ำๆนะครับ อันนี้ผมก็จะใช้หวีเล็กเก็บขอบไปด้วยนะครับ ตรงไหนที่ไม่เรียบร้อยก็จะเก็บขอบไปด้วยเลย แล้วก็เก็บผมที่ชี้หลังจากที่เราใช้กรรไกรฟันปลานะครับ ซอยมาแล้วมันก็จะมีเส้นผมที่ชี้มา ผมก็จะใช้หวีเล็กเก็บไปในคราวเดียวกันเลยนะครับ เก็บตีนผมเก็บรายละเอียด ไปรวดเดียวเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ สำหรับท่านที่ยังไม่ถนัดหวีนะครับ ก็อย่างที่ผมบอก ใช้วิธีใช้ฟันรองเบอร์ ศูนย์จุดห้า ให้เราปรับฟันไปด้านหน้าให้ชิดเลยนะครับ แล้วก็ไปแตะที่ตีนผม แต่เฉพาะตีนผมเท่านั้นนะครับ แตะตีนผมไปให้รอบแล้วเราก็มาใช้วิธีใช้ปัตเตอร์เลียนเกาเส้นผมที่ชี้ออกมานะครับ แตะตีนผมแล้วก็ลอยขึ้นนะครับ ความขาวก็ให้ได้ประมาณ รองทรงกลางเลยนะครับ หลังจากจัดการนะครับ ด้านล่างแล้วผมก็จะมาปล่อยผมด้านบนลงมานะครับ ปล่อยผมส่วนบนลงมาแล้วก็จะตัดความยาวออก ก็ต้องคุยกับลูกค้านะครับ ลูกค้าชอบแบบไหนเราก็ทำแบบนั้นนะครับ อันนี้ลูกค้าต้องการแสกนะครับ ผมก็จะหวี ขีดน้ำให้ผมมีน้ำหนักแล้วก็ตั้งหวีนะครับ ตั้งหวีไปด้านหลังนะครับ ก็จะเห็นรอยแสกที่ชัดเจนนะครับ จากนั้นก็จะหวีเช็คดูว่า รอยแสกได้ตามที่ลูกค้าต้องการไหมนะครับ เขาต้องการแสกประมาณไหนก็คุยกันนะครับ ความยาวความสั้นเขาต้องการประมาณไหนก็คุยกันก่อนนะครับ เราจะตัดความยาวออกตามที่ลูกค้าต้องการก็ใช้วิธีนะครับหวีสอดเข้าไปดึงออกมา ตอนเราจะตัดความยาวนะครับ เราไม่ต้องยกขึ้นนะครับ ใช้วิธีดึงออกมาด้านหน้านะครับ ถามลูกค้าความสั้นพอไหมนะครับ พอได้ความสั้นตามที่ลูกค้าต้องการแล้วเราค่อยมาใช้วิธีสอดขึ้นไปยกขึ้นตัดปลายผมด้านบนออกนะครับ สอดเข้าไปยกขึ้นตัดปลายผมออก แล้วถ้าเราจะตัดตีนผมให้สั้นนะครับเราก็ใช้วิธีดึงออกมาเหมือนกับด้านหน้านะครับเห็นไหมครับ ดึงมาตัดปลายออก ไม่ต้องยกขึ้นนะครับไม่ต้องยกขึ้นสูง ถ้ายกขึ้นสูงคือเราจะตัดส่วนกลางออกนะครับ หมายความว่าจะตัดด้านบนออก ให้เรายกขึ้นสูงเลยนะครับ ตัดปลายผมด้านบนให้ยกขึ้นสูงเลย แต่ถ้าจะตัดตีนผมนะครับให้เราดึงออกมา หวีสอดเข้าไปแล้วดึงออกมา อันนี้ลูกค้าไม่ต้องการให้ ปลายเส้นผมบางนะครับเขาต้องการให้ตัดตรง เราก็ทำตามครับ บางคนก็ชอบเป็นช่อนะครับแล้วแต่นะครับแล้วแต่ความต้องการของลูกค้า เขาต้องการแบบไหนเราก็ทำแบบนั้นนะครับ ต่อไปก็เก็บตีนผมไปเรื่อยนะครับใช้วิธีสอดนะครับสอดหวีเข้าไปเห็นไหมครับตัดปลายด้านบนออก ตัดปลายผมด้านบนแล้วค่อยมาเก็บตีนผมนะครับ ด้วยวิธีเดียวกัน ถ้ายกขึ้นคือเราตัดส่วนบนใช่ไหมครับ แต่ถ้าถ้าจะตัดตีนผมให้เราใช้วิธีดึงออกมานะครับหวีสอดเข้าไปแล้วดึงออกมา แล้วก็ตัดออกนะครับ ก็เป็นวิธีง่ายๆนะครับ สำหรับท่านที่กำลังเรียนตัดผมนะครับก็ดูไว้เป็นแนวทางนะครับเผื่อว่าท่านชอบสไตล์การทำงานแบบนี้ก็ลองเอาไปทำลองดูนะครับ เป็นอีกแนวทางหนึ่งมาฝากกันนะครับชอบสไตล์การทำงานแบบนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้เยอะด้วยนะครับเห็นไหมครับตัดแป๊บเดียวเรียบร้อยเลยนะครับอันนี้เป็นอันเดอร์คัตง่ายๆสไตล์ลุงจิตรบาร์เบอร์นะครับจากนั้นก็จะมา กันตีนผมนะครับ เก็บไปตามรอยที่เราใช้ปัตตาเลี่ยนกันขอบตีเส้นไว้เลยนะครับ เป็นวิธีทำที่ไม่ยุ่งยากนะครับเป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับมาฝากกันเพื่อนๆก็ลองเอาไปทำลองดูนะครับ ทำแล้วทำยากก็ลองดูหลายๆวิธีเลยนะครับ จนกว่าว่ามันจะเจอวิธีง่าย เจอวิธีที่มันเหมาะกับตัวเรานะครับ อันนี้เป็นอันเดอร์คัตง่ายๆ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่คอมเมนต์พูดให้กำลังใจกันนะครับ ที่พูดคุยทักทายกันมา ทุกคลิปเลยนะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับ เห็นไหมครับแป๊บเดียวเรียบร้อยเลยนะครับ แล้วก็จะหวีเช็คดู อันเดอร์คัตง่ายๆสไตล์ลุงจิตรบาร์เบอร์ก็จะเป็นแบบนี้ครับ ลูกค้าพอใจงานเราก็จบ จะหมุนให้ดูรอบๆเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ โชคดีทุกท่านสวัสดีครับ